ความฝันแบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติ ปกตินะคะเราฝันกันทุก stage ของการนอนอยู่แล้ว แต่จะมีความฝันที่เข้มข้นและรุนแรงที่สุดในช่วงการนอนที่เรียกว่า REM การฝันร้ายนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีความฝันร้ายบ่อยๆ อย่างเช่นมากกว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะเป็นไปได้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมีปัญหาหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นอกจากนี้นะคะ ยาบางกลุ่มยังทำให้เราฝันร้ายได้ด้วย อย่างเช่น ยาต้านซึมเศร้า ยาต้านมาลาเรีย แล้วก็ยานอนหลับบางชนิดค่ะ การฝันดีนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการนอนหลับที่ดีซะทีเดียว บางครั้งการที่เรามีความฝันที่แปลกประหลาดน่าสับสน หรือมีความตื่นเต้นท้าทายเนี่ยก็เป็นช่วงที่สมองของเรานะคะ ได้มีการเรียบเรียงความคิดและก็ลำดับเหตุการณ์ บางครั้งเนี่ยก็ยังเป็นการช่วยแก้ปัญหาในชีวิตจริงอีกด้วยค่ะ สรุปนะคะ ความฝันที่เป็นฝันร้ายมากๆ ตื่นมาแล้วปวดหัว แถมยังฝันซ้ำๆบ่อยๆ อันนี้ถือว่าผิดปกตินะคะ ถ้าใครเป็นแบบนี้บ่อยๆ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะคะ